ข้ออ้างคือหนทางแห่งความเสีย่ยงจันสดาได้ไปฟังความคิดเห็นนั่นเองเนาะเกี่ยกวกับพทดความที่ว่าการที่ผู้ใดผู้หนึ่งที่ว่ามากักมีข้ออ้างในเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่นจะนาพาเานี่ไปสู่หนทางแหง่งความเสี่ยงต่างๆขอรัมิเลยคือคนบอกว่าเหตุทเฮานั้นเสี่ยงบุมีอนาคตเพราะว่าอย่างบุมีอนาคตเนี่ยเฮาบ่ได้ลงมือเหตุเฮา ลังเลบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบอเขาคืดยากกรมันนั่นเองเนาะก็เลทเขานั้นเสี่ยงพลาดโอกาสต่างๆนั่นเองเนาะและนอกจากนี้ก็คือเสี่ยงในการข่าเวลาเลหิเฮานั้นไปอิจฉาผู้อื่นข่าเวลาเป็นแบบไหนคือจัดสดาวาลาเว е ลามันจะผ่านไปตลอดเว е ลามันผ่านไปแล้วออกคืนบ่ได้ให้หลังจากนั้นสมุาเขาบ่ได้เฮ็ดนั่นเองเนาะ และเฮาไปเห็นผู้อื่นที่เหตุสําเร็จเหตดได้เขาอาจจะมีความอิจฉาที่ว่าโอ้โอเฮานั้นโบได้โบมีคือกับเจ้าฉะนั้นแล้วโบอยากให้เป็นข้ออ้างมาเป็นอุปสรรคปัญหากับเฮาเฮาจงลงมือเหตุแล้วก็เฮียนู้ไปกับมันและนอกจากนี้ก็คือจะมีความเสี่ยงเหตุให้โบมีอนาคตที่สดใสหรือเหตุให้เฮานั้นมีความเสี่ยงในความที่่าเสียดดยที่เฮาโบได้เห็ดในเมื่อมันไก่เวลาแล้ว ฉะนั้นแล้วอย่าให้คออ้างว่าเป็นอุปสรรค่าเป็นปัญหาให้กับชีวิตของท่านจงลุยและลงมือกับมันและจงเสือว่าเฮานั้นเหตได้ถึงอาจจะบ่ได้ดีที่สุดแต่เฮาก็ได้เหดและอย่างหน่อยเขาจะบ่ได้เสียดายที่ว่าเขาบ่เสียใจที่โบได้เหตมันสะนั้นอย่าให้คออ้างว่าจะเป็นอ้างว่าโอ้เฮาบ่มีต้นทุนเฮาบ่มีในสิ่งนั้นสิ่งนี้เฮาบ่มีความร่้เฮาบ่มีเวลาเฮาบ่มีนั่นนี่มาเป็นคออ้างที่เป็นตัดความฝันของเขานั้นเองเนาะพอเมื่อนึงเขาจะเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว ชีวิตเขานะ่ะมันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาและเขาบอกว่าจะมีอย่างเงปลี่ยนแปลงมันก็มีอย่างแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นจงเสี่ยงกับมันให้ถึงที่สุดและลุยด้วยความผู้ความสามารถในการวางแผนของเขาข้อนี้จะเหตุให้เขานั้นตัดปัญหาของการที่ว่า เฮ็ดเท้านั่นโบเซียงในอันอื่นที่ว่ามันบบได้ซอยเฮาแต่จงเสียงไปเฮ็ดอันใดเฟื่อยเฮาดัจะได้มีผลลัพธ์ที่ดีจ้งไดก็ขอเป็นกําลังใจแล้วก็เอาใจส่วยให้กับทุกทุกท่านที่กําลังจะลงมือเฮ็ดควาอฝันของท่านให้ลุดพ้นในความที่ว่าเป็นข้ออ้างและจงเสี่ยงกับมันในสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ท้าทายแล้วก็ขอให้ท่านนั้นสําเร็จและไปสู่ความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านแล้วก็ขอให้เมื่อนี้เป็นเมื่อที่ดีที่สุดสาหรับท่าน